ปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้ว การบรรพชาสามเณรชาวไทยใหญ่แห่งบ้านเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่
งานใหญ่ของเขาเนี่ยครับที่เปียงหลวงแห่งนี้ก็คือปอยส่างลอง หรือว่างานบวชเณร ซึ่งเป็นงานที่ใหญ่มากๆนะครับ ปีหนึ่งจะจัดราวๆสัก 30-50 รูปที่จะมีการบวชกันที่นี่ มีขบวนแห่กันอย่างใหญ่โต
ไทยใหญ่ไตหรือฉาน กลุ่มชาติพันธุ์ในตระกูลภาษาไทยกระได มีถิ่นฐานอาศัยอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่า บางส่วนทางตอนใต้ของจีนและภาคเหนือของไทย ชาวไทยใหญ่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน พบว่าศูนย์กลางอำนาจของชาวไทยใหญ่ในดินแดนรัฐฉาน คืออาณาจักรมาวหลวง เจริญรุ่งเรืองในคริสตศตวรรษที่ 13 สามารถผนวกดินแดนต่างๆมาไว้ในครอบครองจำนวนมาก มีอาณาเขตกว้างใหญ่ไพศาล และเรียกผู้ปกครองว่าเจ้าฟ้า สมัยพระเจ้าบุเรงนองเรืองอำนาจ ดินแดนต่างๆของชาวไทยใหญ่ตกเป็นเมืองขึ้นของพม่าโดยสิ้นเชิง อาณาจักรต่างๆถูกลดทอนอำนาจเหลือเพียงเมือง เพื่อไม่ให้เกิดศูนย์อำนาจใหญ่ขึ้นมาท้าทาย จนกระทั่งรัชสมัยพระเจ้ามินดง แห่งราชวงศ์คองบอง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยใหญ่กับพม่ามีทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อพระองค์ยกฐานะให้ชาวไทยใหญ่และเจ้าฟ้ามีอำนาจมากขึ้น จนกระทั่งอิทธิพลของพม่าเริ่มเสื่อมลงในยุคปลายของราชวงศ์คองบอง เนื่องจากเจ้าฟ้าต่างๆเริ่มต่อต้าน และผลพวงจากสงครามกับอังกฤษ ในที่สุดเจ้าฟ้าต่างๆก็เริ่มประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นต่อพม่า และในที่สุดพม่าก็หมดความสามารถในการปกครองและควบคุมดินแดนรัฐฉานของไทยใหญ่ เมื่ออังกฤษยึดครองรัฐฉานในคริสตศักราช 1888 อังกฤษยังคงให้อำนาจการปกครองแก่เจ้าฟ้าคงเดิม และอังกฤษยังพัฒนาบ้านเมืองในรัฐฉานให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน จนกระทั่งหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อนายพลองซานดำเนินการต่อสู้เรียกร้องเอกราชให้แก่พม่า และชักชวนบรรดาเจ้าฟ้าและผู้แทนไทยใหญ่เข้าร่วมประชุม ณ ปางโหลง เมืองหลอยแหลม ที่ประชุมได้ทำสัญญารวมกันเป็นสหภาพพม่า 10 ปี หลังจากที่อังกฤษให้เอกราชแก่พม่า อย่างไรก็ตามภายหลังครบกำหนด อูนุ นายกรัฐมนตรีพม่าในขณะนั้น เปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเมือง และใช้อำนาจปกครองพื้นที่รัฐฉาน รวมถึงส่งทหารไปประจำยังเมืองต่างๆ ทำให้เกิดการต่อต้านอำนาจรัฐเกิดขึ้น ชาวไทยใหญ่บางส่วนอพยพออกจากรัฐฉานไปยังพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งประเทศไทย
ก็มาปงจอยแถมแต่ที่ให้มาปองเป็นมาปังก้อย
ที่นี่คือบ้านเปียงหลวงซึ่งเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยพม่า ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ต้นแม่น้ำแตงนะครับ ที่นี่อยู่ในอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นชุมชนที่ตั้งมาเมื่อราวๆปี 2471 โดยชาวไทยใหญ่ ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ของชุมชนแห่งนี้ก็เป็นชาวไทยใหญ่ ยังมีวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต แบบชาวไทยใหญ่ ชุมชนแห่งนี้มีความน่าสนใจนอกจากจะเป็นเรื่องของชาวไทยใหญ่แล้วยังเป็นชุมชนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ยังมีเรื่องของชายแดนซึ่งมีความสำคัญมากๆทางด้านการเมืองและการเศรษฐกิจครับ เอาเข้าจริงๆไม่ใช่เฉพาะเปียงหลวงนะครับที่เป็นชุมชนของชาวไทยใหญ่นะครับย้อนไปในอดีตแม้กระทั่งตัวเมืองเวียงแหงเองเนี่ย เวียงแหงรุ่นปัจจุบันนั้นคนที่มาตั้งชุมชนคนที่มาก่อตั้งขึ้นมาแรกเริ่มก็เป็นชาวไทยใหญ่ครับ ท่านที่มาเวียงแหงท่านจะรู้จักปู่เหงซาวาปู่เหงซาวานั้นเป็นผู้นำซึ่งมาตั้งชุมชนที่เวียงแหงในช่วงราวๆปี 2400 กว่าๆนะครับท่านเป็นผู้นำคำว่าเหงนั้นภาษาไทยก็แปลว่ากำนันท่านเป็นผู้นำชุมชนของเวียงแหงและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเวียงแหงก็ขยายตัวมากขึ้นนะฮะเกิดมีชุมชนเวียงแหง2แห่ง เวียงแหงเหนือเนี่ย เขาอ้างว่าก็คือบ้านห้วยไคล้ครับแล้วก็ส่วนเวียงแหงใต้ก็คือเวียงแหงปัจจุบันที่เป็นที่ตั้งตัวอำเภอเวียงแหงซึ่งตั้งทับซ้อนไปอยู่บนตัวเมืองเวียงแหงโบราณซึ่งมีคูน้ำคันดินนะครับอันนั้นเป็นเมืองเวียงแหงเป็นหนึ่งใน57หัวเมืองบริวารของเชียงใหม่นะครับถ้าเราพิจารณาจากชื่อเมืองเนี่ยนะครับ ในล้านนาเนี่ย หน่วยการปกครองเนี่ยมันจะเรียง ขนาดใหญ่ที่สุดคือเชียงนะครับถัดลงมาคือเมืองถัดลงมาคือเวียงและก็ เล็กกว่าเวียงก็คือบ้าน ก็แสดงว่าเวียงแหงนะครับในอดีตนั้นก็มีขนาดเนี่ยครับ เล็กนะฮะแต่ใหญ่กว่าหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็น ชื่อที่ทำให้เรารู้ขนาดของตัวเมืองเวียงแหงครับ
ตัวเมืองเวียงแหงตั้งอยู่ในแอ่งขนาดเล็ก บริเวณที่ราบแม่น้ำแตง มีเทือกเขาสูงโอบล้อม จากหลักฐานทางโบราณคดี พบร่องรอยการอยู่อาศัยของชุมชนโบราณเวียงแหง ราวพุทธศตวรรษที่ 21-22 ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าติโลกราช จากหลักฐานที่สำคัญคือ พระพุทธรูปสิงห์หนึ่งวัดห้วยหก ที่ค้นพบณลำห้วยหก เมื่อพุทธศักราช 2534 เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย อายุราว 560 ปี เมืองโบราณเวียงแหงเริ่มเสื่อมลงในพุทธศตวรรษที่ 22-23 เมื่อหลักฐานทางโบราณคดีพบว่ามีการอยู่อาศัยเบาบางลง จนกระทั่งถูกทิ้งร้างไป กระทั่งการเข้ามาของชาวไทยใหญ่ ประวัติศาสตร์นอกตำราพร้อมด้วยอาจารย์สมฤทธิ์ลือชัย ได้เดินทางไปที่เวียงแหง เพื่อพูดคุยกับคนเฒ่าคนแก่ชาวไทยใหญ่ ถึงเรื่องราวการเข้ามาตั้งถิ่นฐานณเวียงแหง และสภาพเมืองของเวียงแหงในยุคนั้น
เนี่ยบริเวณเนี่ยเป็นบ้านองค์สาวาหมด
แม่อุ้ยครับแม่อุ้ยเล่าให้ผมฟังหน่อยว่า ต้นตระกูลแม่อุ้ยเป็นไผ่มาจากไหนนะครับแล้วมาอยู่ที่เวียงแหงเนี่ย เมื่อใดจะใดครับ
มาสมัยพุทธเมืองเนาะ ก็เห็นสาวานี่เจ้านี่ยังเกิดเจ้าแม่เจ้าอายุ10 ขวบมาจากเมืองปั่น ลังเคออยะเจ้ามานี่ก็มาอยู่เมื่อสัก2400 408 400เนี่ยร้อยปลายๆเนี่ยแล้วเจ้าเกิด48 80 ป้อพอดีป้อเมืองป้อเห็นสาวานี่เปิ่นเดินป่ามาเปิ่นมายึดได้เมืองแหงเปิ่นก็มาครองเมืองแหงเป็นป้อเมืองเปิ่นก็ไปเอาน้องเปิ่นมา2 คนน้องเปิ่นนั่นเป็นอุ้ยของเจ้าเป็นป้อของแม่เจ้า แล้วก็น้องสาวเปิ่นสองคนก็ มา2 คนมาอยู่ที่เวียงแหงนี่นะเจ้า ก็เลยมาสร้างเวียงแหงนี่
ครับ
พอคนสมัยก่อนนี่ถ้าเจ้านายมันเข้ามาเปิ่นก็มาเอาป้อเมืองนี่เป็นใหญ่อีกมันเป็นบ้านป่าบ้านดอยเนาะ
อ๋อ
เจ้า
ครับ
มา
แม่อุ้ยเป็นหลานพ่อเหงสาวา
เป็นเลนแล้วเจ้า
เป็นเหลน
เจ้าพ่อแม่เจ้าเป็นหลานเปิ่น
อ๋อ
เจ้า
ฮะฮะแล้วแม่อุ้ยเกิดที่นี่
เจ้าเกิดที่นี่
ครับผมแล้วเวียงแหงตอนสมัยอุ้ยยังเป็นละอ่อนเนี่ยมันเป็นอย่างใดครับ
โอ้เป็นป่ามากบ่มีแต่แถวนี้บ่มีบ้านมีจองอย่างเจ้า เมื่อสงครามโลกครั้งที่2นะเจ้ากำลังเกิดน้อยๆเนาะมีกับทหารมาแถวนี้มีบ้านมีจองเป็นบ้านป่าป่าแท้ๆเลย เป็นคน
คนส่วนมากเป็นไตใหญ่ก็ว่าเป็นคนเมืองตอนนั้นนะครับ
มากเป็นไทยใหญ่ ไทยใหญ่กับคนเมืองเดี๋ยวนี้ลีซอมูเซอร์ ปะล่องเนี่ยมากันมีหลายเผ่าเมืองแห่งนี้ไหนนี้นะ
ครับ
แต่ก่อนนี้มีกะเหรี่ยงแล้วก็มูเซอร์ แล้วก็คนไทยใหญ่คนเมืองเข้ามาเนี่ยคูเมืองนี่อยู่ก่อนแล้วเจ้า
สร้าง
อืม
สร้างมาเหมือน
มีคูเมืองอยู่ก่อนแล้วเหรอครับ
เจ้าคูเมืองอยู่ก่อนแล้ว
เอ๊ะแสดงว่ามันก็เป็นเมืองเก่ามาก่อน
เมืองเก่าเมืองแก่แต่เจ้า เมืองเก่า
อืม
มาก่อน
มีวัดมีเจ้า
อื
วัดแต่ก่อนวัดเวียงแหงนี่เปิ้นจะอยู่ที่พระธาตุที่นี่นะแต่เปิ้นย้ายจากพระธาตุนี้ไปแปลงวัดปุ่นตรงนี้ก็เป็นพระธาตุอยู่บูรณะขึ้นเจ้า
จากการพูดคุยกับแม่อุ้ยทำให้เราทราบว่า ปู่เฮงซาวา คือผู้นำชาวไทยใหญ่กลุ่มแรกที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานณเวียงแหง ท่านได้สร้างวีรกรรมปราบปรามกลุ่มโจรผู้ร้ายที่เข้ามารุกรานชาวบ้าน จนชุมชนเวียงแหงในสมัยนั้นสงบร่มเย็น และทำนุบำรุงศาสนาและโบราณสถานทั่วทั้งเวียงแหงจนเจริญรุ่งเรือง ชาวเวียงแหงเรียกขานนามท่านว่าพ่อเมือง ที่ชาวเวียงแหงให้ความเคารพและยำเกรง ร่องรอยทางประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของผู้คนยังคงพบเห็นความเป็นไทยใหญ่ทำให้เราได้ทราบว่าเวียงแหงยังคงเป็นเมืองไทยใหญ่อย่างแท้จริง หลังจากที่เรารู้จักชาวไทยใหญ่แห่งเวียงแหงกันแล้ว ทีมงานและอาจารย์สมฤทธิ์ได้กลับไปที่หมู่บ้านเปียงหลวงอีกครั้ง เพื่อทำความรู้จักกับชาวไทยใหญ่ที่อาศัยอยู่ณหมู่บ้านติดชายแดนแห่งนี้
หมู่บ้านเปียงหลวงเป็นชุมชนชาวไทยใหญ่ที่มาก่อตั้งเมื่อราวๆปี 2471 นะครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้านั้นบริเวณแถบนี้จะเป็น พื้นที่ป่านะครับ แล้วก็เป็นที่ทางผ่าน ซึ่งสามารถเดินทางไปถึงเมืองทา ไปถึง เมืองหาง ไปถึงเมืองโตนนะฮะทางตะวันตกก็ไปถึงเมืองปั่นเมืองนายนะครับ แล้วก็พอผ่านชายแดนบริเวณนี้เข้ามาก็จะไปสู่ เมืองปาย จะไปสู่เชียงดาว หมายความว่าบริเวณแถบนี้เป็นเส้นทางการเดินของพวกพ่อค้าคาราวาน และในที่สุดก็มีชาวไทยใหญ่กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่นำโดยพ่อเฒ่าจองดี ซึ่งก็เป็นคนที่เป็นพ่อค้าคาราวานนะครับ ก็มาตั้งชุมชนแห่งนี้ราวๆสัก10 กว่าครอบครัว เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ ชื่อเปียงหลวง นามนี้เนี่ยเป็น คำไทยใหญ่นะฮะ เปียงแปลว่าที่ราบ หลวงก็แปลว่ากว้างขวางนะฮะ เปียงหลวงถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือที่ราบกว้างขวางนะฮะ ความหมายก็คงจะหมายถึงว่าบริเวณแถบนี้มันจะเป็นภูเขา มันจะเป็นป่า มันจะเป็นที่ดอนจำนวนมากนะครับ และตรงเนี้ยมันเป็นที่ราบนะฮะ จึงเรียกว่าเปียงหลวงเป็นชื่อของหมู่บ้านนะครับ
ตอนที่ พ่อเฒ่าจงดีนี่เนาะเขาเรียกว่าพ่ออุ้ยจงดีพ่อหม่อนจงดีนะ ตามหลักแล้วแกเป็นคนเมืองอยู่เมืองคองอ่ะเชียงดาวอ่ะ แต่เป็นคนพ่อค้าหัวต่าง หัวต่างนี่มันจะ มาดอยเชียงดาวแล้วก็ไปที่เมืองกึ่งเมืองไทยใหญ่วะนะ ไปไปมามาพ่อเฒ่าจงดีนี่เก็บไปได้ เมียไทยใหญ่ ไอ้เต้าต้นตระกูลนี่นะ ไปตังแม่ผมเนี่ยไปได้เมียไทยใหญ่อยู่ที่ เมืองกึ่ง มันเป็นกองคาราวานอ่ะมีสัก10ครอบครัว สุดท้ายนี่อยู่ ที่ตามลักนะที่เขาผู้เฒ่าผู้แก่เล่านะอยู่ที่ บ้านหนองป่าดำ หนองป่าดำนี่ มันจะอยู่ทางหัวเมืองแล้วมา เป็นบ้านไทยใหญ่แต่อยู่ฝั่งนี้สารวิน พ่อเฒ่าจองดีนี่จะพาครอบครัวนี่จาก หนองป่าดำนี่นะเข้ามาที่เมืองเตาะแล้วข้ามน้ำมานะจากเมืองเตาะมาถึงเปียงหลวงเนี่ยมันมีบ้านอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้เรียกเปียงหลวง แล้วก็เข้ามานี่ก็มาถางตามเนี่ยจากแยกนี่นะ ลงไปถึงที่วัดเนี่ย แล้วมาตั้งอยู่13หมู่บ้านเนี่ยนำโดยพ่อเฒ่าจงดีเนี่ย
และหลังจากนั้นนี่นะครับชุมชนแห่งนี้ก็ขยายตัวมากขึ้น โดยเฉพาะในปี 2500 หลังจากที่สนธิสัญญาปางหลวงหรือปางหลงได้ครบกำหนดนะครับแล้วชาวไทยใหญ่ก็รู้ว่ารัฐบาลพม่านั้นไม่ยอมให้ขบวนการกู้ชาติหรือชาวไทยใหญ่นั้นแยกตัวตามข้อตกลงในสนธิสัญญาปางหลวง ก็เกิดขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ก่อตั้งกองทัพขึ้นมาโดยเจ้าน้อยซอหยันตะ เจ้าน้อยซอหยันตะ ก็ได้มา ตั้งกองกำลังอยู่ที่นี่ นั่นหมายความว่าเปียงหลวงเริ่มขยายตัวมากขึ้นเมื่อเป็นฐานกำลังเป็นที่ตั้งของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ ที่นำโดยเจ้าน้อยซอหยันตะ
ไทยใหญ่ก็ตั้งขบวนการปฏิวัติปีนั้นเลย แล้วมาถึงที่เปียงหลวงเหมือนกัน ทางการไทยก็มาตั้งโรงเรียน ที่เปียงหลวงเลยนะ ใน 2500 แล้วอยู่มาถึง ช่วงนั้นนี่ ชาวบ้านยังแบบเพิ่มนะแต่คนจีนที่อยู่เปียงหลวงนี่ก็เข้ามาละ แล้วเจ้าน้อยนี่จะมาอยู่ที่เป็นหัวหน้าไทยใหญ่นะจะมาอยู่ประมาณ10 ปีอะ2500 ถึง 2510 เนี่ย แล้วเจ้าน้อยก็ วางมือไปอ่ะ
เจ้าน้อยซอยันตะก็ทำหน้าที่ตรงนี้และปรากฏว่ามีความสัมพันธ์กับรัฐบาลไทยในช่วงที่ท่านอยู่ที่นี่ก็คือในยุคสมัยของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั้นต้องการสร้างความสัมพันธ์กับ ขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่ ก็ต้องอาศัยข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในที่สุดก็พบว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นเป็นวีรบุรุษร่วมของไทยและไทยใหญ่ จึงเป็นที่มาของการสร้างเหรียญสมเด็จพระนเรศวร หรือที่ชาวไทยใหญ่จะเรียกกันว่าเหรียญตองโข ตองโขเป็นภาษาพม่าครับแปลว่าทหารป่าเหรียญตองโขก็คือเหรียญทหารป่าซึ่งหมายความว่าในตอนนั้นเนี่ยขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณชายแดน ไทยพม่าบริเวณในป่า พูดง่ายๆคำว่าตองโขก็หมายถึงกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นั่นเอง เหรียญนี้เริ่มต้นสร้างเมื่อต้นปี 2500 นะครับราวๆ 2503 2504 และเป็นเหรียญที่มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่นั้นได้ใช้เหรียญนี้นะฮะเป็นวัตถุมงคลเป็นเครื่องรางนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเหรียญนี้มีราคาสูงมากๆนะฮะ เหรียญนี้เกิดขึ้น จากความสัมพันธ์ไทยกับไทยใหญ่ เกิดขึ้นณหมู่บ้านเปียงหลวงแห่งนี้
พอหาป้าอยู่ครับ อันนี้ของแท้
เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือเหรียญตองโข ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้าประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ครึ่งพระองค์ ล้อมด้วยพระนาม เขียนด้วยอักษรไทยใหญ่ ด้านล่างเป็นปีที่ประสูติถึงปีที่สวรรคต ด้านหลังเป็นอักษรไทยใหญ่ทั้งหมด ข้างบนเป็นพระนาม ตรงกลางเป็นภาษาไทยใหญ่ แปลว่า ได้เผยอาชญากู้ชาติ ที่ปางกงเมืองหาง ขอพลานุภาพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชคุ้มครอง ด้านล่างระบุปีที่ทรงประกาศอิสรภาพ
และในปีพ.ศ. 2512 ได้เกิดขบวนการกู้ชาติไทยใหญ่อีกชุดหนึ่งขึ้นมานำโดยนายพลโมเฮง นายพลโมเฮงหรือต่อมาที่ได้มีชื่อว่าเจ้าก่อนเจิงครับได้มาตั้งกองกำลัง ต่อเนื่องจากเจ้าน้อยซอยันตะนะครับก็คือกองกำลัง ที่เรียกกันว่าสุระ SURA นะครับก็คือ Shan United Revolutionary Army นะครับเป็นกองกำลังอีกชุดหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่นี่ ปรากฏว่าในตอนนี้แหละครับที่ทำให้เปียงหลวงนั้นมีจำนวนประชากรเพิ่มอย่างมากนะฮะเพราะด้วยตอนนี้เป็นช่วงที่ ในสมัย ในช่วงในพื้นที่ของพม่านี่เองนะมีการสู้รบกันหนักมาก ชาวไทยใหญ่กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็ลี้ภัยมากับขบวนการกู้ชาติหรือกองกำลังของ กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นะครับมาอยู่ที่เปียงหลวงแห่งนี้นะฮะจึงทำให้เปียงหลวงขยายตัวมากขึ้น
เพื่อให้เข้าใจพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านเปียงหลวงมากขึ้น อาจารย์สมฤทธิ์ได้พาเราไปพูดคุยกับอาจารย์คืนใสใจเย็น ผู้อำนวยการสถาบันปีเทาซุ และที่ปรึกษาสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานที่นำโดยเจ้ายอดศึก
1969 มกราวันที่ 25นี่ เจ้ามาก็กองทัพนี่เรียกว่า Shan United Revolutionary Army แต่ทางฝ่ายไทยเนี่ยจะเรียกว่าสุราสุรานั่นนะ
ชื่อย่อ
ชื่อย่อสุยะสุรามันเป็นอย่างนี้ ก็หลักการ มีอยู่ห้า หลักนำก็คือมันมี5ประการนี้ก็ ข้อแรกนี่ต่อต้านคอมมิวนิสต์นั่นครับนะสองก็คือเอกราชมันเป็นอย่างนี้ เจ้ากอนเจิงเป็นประธานเจ้าน้อยเป็นรองประธาน นะ ตอนนั้น แล้วเนื่องจาก นโยบายเนี่ยต่อต้านคอมมิวนิสต์ก็เลยไปจับมือกับทาง กองพล93ซึ่งทางไทยก็ อันนี้สนับสนุนอยู่นั่น นะ ทำให้เจ้าน้อยเนี่ยไม่พอใจ ก็ออกไป เพราะว่า คนไทยใหญ่ที่เจ็บใจกองพล93เนี่ยเยอะมาก นะเพราะว่าทำไม่ถูก ในรัฐฉานนี้มัน ไม่ค่อยแตกต่างกับพม่าไง มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคนที่ ชาวบ้านที่อยู่ในเปียงหลวงเนี่ย ที่หนี พม่ามาก็มีที่หนี ก๊กมินตั๋งเข้ามาก็มีเยอะแยะมากมันเป็นอย่างนี้นะ หลังจากเจ้ากวนเจิงเนี่ยไป เซ็นสัญญา เป็นพันธมิตรกับทางก๊กมินตั๋งแล้วก็ พวกเขาก็ ส่งมากองกำลัง
เมื่อรัฐบาลไทยมีความสัมพันธ์กับรัฐบาลพม่าเนี่ยก็ได้มีการผลักดันให้กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่เนี่ยออกไปจากเขตประเทศไทยนั่นหมายความว่าเปียงหลวงจะกลายเป็นที่ตั้งของฐานทัพของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ไม่ได้นะฮะก็เหลือแต่ครอบครัวของทหารหรือว่ากองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่อยู่ที่นี่
ในปี 1975 นี่ ทางไทยก็สถาปนา การทูตกับ ทางจีน นะ ก็เลย ทางจีนก็ไม่ต้องการให้ พวกก๊กมินตั๋งนี่ อยู่ตามชายแดน ก๊กมินตั๋งก็กลายเป็นอสหมดเลยปีนั้น นะมันจะกลายเป็นอสมัน ไม่ เป็นคนไทยหมดเลย มันจะเป็นแบบนั้น นะ อย่างสำหรับไทยใหญ่ก็ อยู่ในเขตไทยไม่ได้แล้วก็ไปตั้งที่ปางใหม่สูง อยู่ตรงข้ามเปียงหลวงเนี่ย ครอบครัวยังอยู่ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อยู่มาจนถึงตอนนี้ใน เปียงหลวงเนี่ย ชุมชนที่ใหญ่ที่สุดก็คือไทยใหญ่ อันดับสองก็คือจีน
และต่อมาเจ้ากรเจิงหรือท่านนายพลโมเฮงก็กลายเป็นผู้นำคนสำคัญของชาวไทยใหญ่ที่บ้านเปียงหลวงแห่งนี้นะครับและหลังจากที่ท่านสิ้นชีวิตในปี 2528 แล้วเนี่ย ก็มีอนุสรณ์ของท่านอยู่ที่แห่งนี้แต่ชาวเปียงหลวงก็ยังไม่ลืมท่านนะครับ ผมยืนอยู่ที่หน้าหลุมศพของเจ้ากรเจิง หรือว่าท่านนายพลโมเหงนะฮะ ท่านเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากต่อชาวเปียงหลวง มีความสำคัญมากต่อชาวไทยใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่
สุสานกองเจิน ตั้งอยู่ ณ บ้านหลักแต่ง ชายแดนไทยพม่า อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ ทุกวันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปี สุสานแห่งนี้จะกลายเป็นสถานที่ให้ชาวไทยใหญ่มาพบปะกัน เพื่อรำลึกถึงการจากไปของผู้นำคนสำคัญ และบริเวณเดียวกันนี้คือ ที่ตั้งของวัดฟ้าเวียงอิง วัดที่มีที่ตั้งคาบเกี่ยวสองแผ่นดินไทยและพม่า
ในปีพ.ศ. 2539 ครับ ขุนสาซึ่งเป็นผู้นำกองกำลังที่ชื่อว่าเมืองไตอาร์มี่ วางอาวุธกับรัฐบาลพม่า เพื่อที่จะเป็นที่พักพิงสุดท้ายของขุนสา จึงทำให้กองทัพพม่าเนี่ยนะครับเข้ามาประชิดชายแดนไทยฝั่งตรงข้ามของหมู่บ้านหลักแต่ง แต่เดิมตรงนั้นนะครับเป็นบริเวณที่ตั้งของวัดหลักแต่งนะครับ ยอดเขาด้านหนึ่งเป็นที่ตั้งของวัด ยอดเขาอีกด้านหนึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์นะครับ ชาวบ้านก็ทำบุญโดยการใช้พื้นที่สองยอดเขานี้ แต่หลังจากที่กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ที่เรียกว่าเมืองไตอาร์มี่ยอมวางอาวุธ ทหารพม่าเข้ามาประชิดเข้ามาอยู่ตรงนี้ของเขตแดน พม่าอ้างว่าบริเวณที่ตั้งของวัดนั้นเป็นเขตพม่า จึงทำให้ชาวบ้านหลักแต่งยอมเสียสละอาคารหลังเดิมนะครับ แล้วก็มาสร้างใหม่ที่บริเวณตรงเป็นยอดเดียวกับเจดีย์แต่ต่อมารัฐบาลพม่าก็อ้างอีกว่าครับว่า เขตแดนที่แท้จริงนั้นไม่ใช่อยู่ตรงร่องเขาระหว่างสองลูกที่เป็นที่ตั้งวัดเดิมกับที่ตั้งวัดใหม่ หากอยู่บนเส้นนะครับกึ่งกลางซึ่งลากแล้วเนี่ยก็จะพาดผ่านวิหารที่สร้างใหม่นี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อพิพาทใหม่ระหว่างไทยกับพม่า แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เขตแดนไทยพม่านั้น เพิ่งมีการปักปันเขตแดนกันบริเวณแม่สายไปถึงสบรวกแค่นั้นเองนะครับราวๆ50 กว่ากิโลเมตร นอกนั้นยังไม่มีการปักปันเขตแดน ก็มีคนเสนอว่าแทนที่จะทะเลาะกันต่อไป เอาวัดแห่งนี้วัดฟ้าเวียงอินที่หมู่บ้านหลักแต่งแห่งนี้เป็นวัดสองแผ่นดินนะครับ เพราะพุทธอยู่ทั้งพม่าอยู่ทั้งไทย อยู่ทั้งไทยใหญ่ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรที่จะมาแบ่งแยกกัน เป็นข้อเสนอว่าควรจะทำร่วมกันเป็นวัดสองแผ่นดินครับ
หมู่บ้านเปียงหลวง นอกจากเป็นชุมชนไทยใหญ่แล้ว ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ การเป็นที่ตั้งจุดผ่านแดนหลักแต่ง ที่เคยเป็นเส้นทางการค้าระหว่างไทยกับพม่า
ชุมชนหลักแต่งเป็นส่วนขยายของชุมชนเปียงหลวงนะฮะ ชื่อหลักแต่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของเขตแดน ชุมชนแห่งนี้นะครับตั้งอยู่บริเวณเขตแดนไทยพม่า ซึ่ง ตรงข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นด่านเคยเปิดใช้นะฮะซึ่งถ้าด่านนี้เปิดใช้แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปถึงเมืองทาแล้วก็ไปข้ามแม่น้ำสารวินหรือแม่น้ำคงนะที่ท่าสางเข้าสู่เมืองปั่นเมืองนายและสามารถไปถึง เมืองตองกีนะซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐฉานใต้ ระยะทางประมาณ200 กิโลเมตรครับซึ่งระยะทาง อันนี้น่าสนใจมากนะฮะก็เป็นเส้นทางที่สำคัญมาก หมายความว่าถ้าเส้นทางนี้ยังเปิดใช้ตามปกติเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่สามารถติดต่อไปถึงเมืองหลวงของรัฐฉานใต้ได้อย่างสะดวกสบายแต่ปัจจุบัน มีการปิดมาแล้วก็ปิดมาหลายปีแล้วจากความขัดแย้งทางเรื่องการเมืองนะครับเพราะฉะนั้น ที่นี่จึงเป็นจุดหมายสำคัญว่าวันหนึ่งถ้าหากด่านตรงนี้เปิดเนี่ยที่นี่จะเป็นที่สำคัญมากๆในการที่จะเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่รัฐฉานของประเทศพม่าครับ เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยครับจะต้องบอกว่าเปียงหลวงเป็นดินแดนที่มีความสำคัญมากๆเป็นที่ตั้งของ ครอบครัวของผู้นำคนสำคัญไม่ว่าจะเป็นเจ้าน้อยซอหยันตะไม่ว่าจะเป็นนายพลโมเฮงหรือเจ้ากอนเจิงนะครับรวมถึงผู้นำคนสำคัญของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ในยุคปัจจุบันก็คือเจ้ายอดศึก ก็อยู่ที่นี่ครับไทยใหญ่ที่เปียงหลวงนั้นมีความสำคัญมากๆก็คือเขารักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณี ภาษาทั้งหมดนั้นเป็น วิถีชีวิตประเพณีของชาวไทยใหญ่อย่างแท้จริงเลยนะครับ
ชาวไทยใหญ่แห่งบ้านเปียงหลวง อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่ คือหนึ่งกลุ่มในชาติพันธุ์ที่ยังคงรักษาอัตลักษณ์ของตนไว้ แม้จะถูกท้าทายจากโลกยุคโลกาภิวัตน์ แต่การรักษาตัวตนของตัวเองนั้นไม่ได้ถูกสั่นคลอนไปตามกระแสโลก ทั้งยังอยู่ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นอย่างสันติ เรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆ ติดชายแดนแห่งนี้ได้สร้างความสำคัญมากมาย ต่อหน้าประวัติศาสตร์ชาวไทยใหญ่มากเลยทีเดียว